สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทุบดาวตกที่เอ่อ ไอ ดี ที่เหลืออ่า ไอ ดี ที่เหลือของผมเนี่ยยังไม่ได้ทุบนะครับ อันนี้บอกก่อนนะอ่ากิจกรรมจบไปเรียบร้อยนะครับ กิจกรรมคือไม่มีค้อนให้สุ่มอีกแล้วนะครับส่วนคนที่เล่นกิจกรรมสะสมค้อนไปก่อนหน้านี้นะนะของเดือนที่แล้วทั้งเดือนเลยนะครับ ก็จะมีเวลาทุบนะครับ อ่าตามนี้เหลืออีก กี่วันเนี่ยกิจกรรมน่าจะไปจบวันที่สิบเอ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยเดี๋ยวดูก่อนนะอ่ะสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมค้อนไปแล้วครับอาจจะแบบเล่นโดยไม่รู้ตัวนะครับเล่นสะสมไปเล็กๆน้อยๆนะคือคนที่แบบว่า อ่ามีค้อนน้อยเราได้รางวัลใหญ่เนี่ยมีอยู่เหมือนกันนะเออมันก็เลยแบบเป็นดราม่าอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะมีเวลาอีกหกวันครับคือสะสมค้อนไปแล้วนะครับสะสมค้อนไปแล้วมีเวลาทุบถึงสิบเอ็ดนะมกราคมก่อนสี่ทุ่มนะครับส่วนคนที่แบบอ่าเล่นไปแล้วนะครับแล้ว ไอ ดี โดนบล็อกหรือโดนอะไรอันนี้ก็ไปลุ้นกันแล้วกันนะอ่าว่าจะแบบปลดทันหรือเปล่านะเพราะว่ากิจกรรมถึงแค่อ่าสิบเอ็ดมกรานะมีเวลาทุบอยู่แค่นี้นะครับอ่ะส่วนคนที่เข้าไปดูในกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเกมสุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะอ่าได้สีอะไรก็ตามนั้นครับไม่มีการรีแล้วครับไม่มีแบบข้ามวันแล้วสุ่มเปลี่ยนสีนะไม่มีครับทุบไปได้เลยนะครับอ่ะซึ่งวันนี้ ไอ ดี ของผมที่เหลือนะครับอ่าเจ็ด แปด เก้า สิบลึกลับผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะแต่ผมคิดว่าเกมเขาน่าจะล็อกสุ่มอ่าผมใช้คำว่า อ่าล็อกจำนวนรางวัลที่แจกผมจะไม่ใช้คำว่าล็อก use อ่าเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันอีกนะอ่าผมคิดว่าเกมน่าจะล็อกสุ่มรางวัลให้ผมแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ไอ ดี ที่เหลือของผมจะได้สีรุ้งสักลูกหนึ่งไว้นะอ่านะครับอ่ะประเด็นตู้กระชานะครับอ่าเกียร์เดือนนี้ก็น่าโดนนะครับแพ็กเกจต่างๆก็น่าโดนนะขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ เอ็น เค Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยได้เติมไวได้ทันทีนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะแต่ว่ามีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะซึ่งเดือนนี้แพ็กเกจเพียบเลยครับสนใจแพ็กเกจไหนทำคลิปรีวิวไปเรียบร้อยครับก็ไปจัดได้เลยนะส่วนใหญ่จะเติม Ruby ครับเติม Ruby ก็เอาไปเปิดเกียร์นะครับจะเปิดเกียร์เดือนนี้หรือจะเปิดเกียร์เดือนหน้าโคโรโบครับก็น่าสนใจทั้งหมดนะตอนนี้มีรับเติมเกมมืออื่นด้วยครับใครเติมเรียบร้อยฝากบวกหนึ่งนิดนึงนะกดถูกใจกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับที่ร้าน เอ็น เค Shop อ่าน้องหมูสีชมพูใส่หูฟังเล่นเกมครับก็ไปกดถูกใจนะแล้วก็ไปดูนะครับที่ร้านได้เลยครับว่าราคาแพ็คไหนเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มซื้อขายดีเกม Ranger ป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับก็เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้อีกลิงก์นะอ่าเติมเกมกดไปที่ลิงก์ร้าน เอ็น เค Shop นะครับสนใจเข้ากลุ่มเกม Ranger นะครับซื้อขาย ไอ ดี ป้ายเหลืองป้ายแดงนะก็เข้าอีกลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ อ่ะกิจกรรมดาวตก อันนี้ผมแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคนจะบอกว่าแบบเฮ้ยล็อกยูทเยอะมากครับ คือผมบอกได้แค่ว่าน่าจะมีการล็อกจำนวนรางวัลอ่าอันนี้คือน่าจะล็อกได้นะครับ ก็คือจำนวนรางวัลที่แจกเพราะว่าเกมเขาอ่าทำการสุ่มให้นะครับ คือกิจกรรมมันเนี้ย ค่อนข้างดราม่าดราม่าเยอะมาก แต่ผมมองว่าก็เรื่องปกติแหละนะครับ เพราะว่าทุกๆเรื่องบนโลกใบนี้นะ มันไม่มีอะไรที่ทำให้ทุกคนถูกใจได้นะครับ เพียงแต่ว่าทำแล้วเนี่ยให้มันแบบอ่าดราม่าหรือคนไม่พอใจน้อยที่สุดแค่นั้นก็พอนะ ซึ่งไปดูเพจทางการอาบดูโพสต์ต่างๆครับ ผมว่าเฮ้ยยังโอเคอยู่นะ ยังไม่ได้กดโกรธแบบแดงเถือกเหมือนแบบอ่าตอนที่ nerf อ่าแฟงคลินะครับรีซีโร่นะครับโอเวอร์ลอดไอตอนนั้นหนักกว่า แล้วมันมาเจอ พี วี พี หมุนเวียนรอบไฟเข้าไปอีกโอ้โหนั้นคือเรียกได้ว่า เป็นวิกฤตเลยครับผมใช้คำว่าช่วงนรกแตกมากๆของเกม Ranger นะส่วนกิจกรรมดาวตกเนี่ยคือผมมองว่าคนเข้าใจค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ประเด็นมันก็มีอยู่เหมือนกันนะคือเรื่องของความชัดเจนอ่ะแต่ผมกดไปทีละ ไอ ดี นะแล้วเดี๋ยวพูดไปคุยไปครับอ่ะ ไอ ดี เจ็ดใช่ไหม อ่าเดือนที่แล้วได้เมกุมินอ่ะมาลุ้นกันครับ คือนะครับ โอ้ก็ยังไม่ได้นะ อ่าแต่ว่าได้สีฟ้ามา สี่ชิ้นนะครับคือประเด็นเนี่ยผมมองในเรื่องของความชัดเจนมากกว่าแล้วก็พวกรายละเอียดกิจกรรมนะครับคือความสำคัญของกิจกรรมเนี้ย มันคือเขาไม่ได้แจ้งอะไรแบบชัดเจนมากๆครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันถือว่าเป็นของรางวัลที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แจกค่อนข้างจะเยอะเออแล้วคนเนี่ยอยากได้รางวัลใหญ่ค่อนข้างจะเยอะนะครับคืออย่างแรกนะครับคนไม่รู้กติกาเท่าไหร่ซึ่งผมมาทำคลิปคือมันก็เพิ่งมาทำเมื่อวันสองวันนี้เองครับคือเพิ่งจะได้ข้อมูลจากผู้พัฒนานะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี้ยมันคือกิจกรรมลอตเตอรี่เป็นกิจกรรมที่เกมเนี่ยเขาทำการสุ่มให้เองอ่ะผมทำคลิปบอกรายละเอียดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าหลายคนเนี่ยเขาก็จะมองว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยไม่ดีคือถ้ามันจะเกลือเนี่ยขอเกลือด้วยมือตัวเองเออทั้งชีวิตใช้มือนะมันจะมือขวาหรือมือซ้ายนะใช้มาโดยตลอดขอสุ่มเองเกลือเองดีกว่านะครับซึ่งมุมของผู้พัฒนาเขาก็อ่าเขากลัวนะครับเพราะว่าเกมอ่ะมันก็แบบมีบั๊กค่อนข้างเยอะนะครับคืออย่างเวลามีอัปเดตเข้ามาอย่างเงี้ยบั๊กที่แบบว่าย่อย Ranger จุติอ่าได้คริสตัลนะครับเท่ากับตัวในตู้กาชาเลยนะครับพวกบั๊กอะไรพวกนี้นะคือพวกบั๊กพวกนี้เวลาเกิดขึ้นเนี่ยเกมก็มักจะยกผลประโยชน์เขาก็เลยกลัวนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติมันเกิดบั๊กขึ้นมาอ่ะหรือมีคนแบบว่าโหมันไปแฮ็กนู่นนี่นั่นนะแล้วทำให้ได้รางวัลใหญ่ออกมาเยอะแบบควบคุมไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเกมเขาไม่ได้เขียนจำนวนด้วยนะครับว่าแบบเฮ้ยเขาแจกรางวัลละเท่าไหร่อ่าเขากลัวว่าจะควบคุมไม่ได้นะครับเขาก็เลยขอที่จะสุ่มให้เองดีกว่านะครับอ่านะครับซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ว่าทุกกิจกรรมนะครับทุกกิจกรรมของเกม Ranger เนี่ย เขาจะคำนวณเป็นตัวเงินนะอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสุ่มกิจกรรมแจกนะครับอะไรที่อ่าแจกนะครับทั้ง อ่าขนนกอ่าขนนกเหรียญนะครับรูบี้อะไรก็ตามนะเขาคำนวณเป็นตัวเงินหมดเลยนะครับว่าเฮ้ยในกิจกรรมนั้นๆเนี่ยเขาจะแจกได้จำนวนเท่าไหร่อ่ากิจกรรมนี้เหมือนกันครับเขาตั้งงบไว้แต่ว่าไม่รู้งบเท่าไหร่นะแต่สุดท้ายเขาก็อ่ะขอสุ่มให้เองในกิจกรรมนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยให้มุมมองตรงที่ว่า ทำไมไม่ อ่ากระจายรางวัลอ่าแบบกระจายรางวัลฉีกรางวัลออกมาเป็นทีละส่วนทีละส่วนแจกรูบี้ก็แจกไปกบก็แจกกันไปคนละตัวนู่นนี่นั่นนะครับคือเราต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า มันต้องแยกกันก่อนนะเออนะครับกิจกรรมที่เขาแจกเขาแจกไปหมดแล้วไงตั๋วกาชาเขาก็แจกรูบี้นะครับเราก็ไปสรรหานะลิงก์รับเพิ่มเติมนะครับแจกยกเซิร์ฟเราก็ทำกันหมดแล้วนะครับกบเก้าดาวก็อยู่ในตารางอินอันนั้นคือการแจกก็คือแจกส่วนกิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมสุ่มอ่ะแต่ว่าพอสุ่มปุ๊บอะแน่นอนครับคือมันก็ต้องมีผู้โชคร้ายครับอย่างนี้ได้สองตัวอ่ะผมจะลุ้น ตั๋วกาชานะครับ อ่าได้เก้าใบอย่างเงี้ยผมไม่ได้รางวัลที่สี่ อ่าแบบนี้ถือว่า เกลือไหม ก็ถ้าเกิดคาดหวังนะถ้าคาดหวังก็ต้องใช้คำว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็เกลือนะแต่ถ้าเกิดไม่คาดหวังนะก็โอเค เออผมมองว่ามันเป็นของฟรีนะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันต่อ ไอ ดี แปดครับ อ่ะมาทุบต่อ ไอ ดี แปดคือผมกลัวว่าจะได้สี่ลุงอยู่เหมือนกันนะกลัวเดี๋ยวเป็นดราม่าอีกครับทุกคนมองว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะมีการล็อกได้นะครับคือถ้าเกิดล็อกได้นะผมคงจะไปขอสิทธิ์ creator ให้ล็อกแล้วนะคือมันล็อกไม่ได้จริงๆนะครับเขาเป็นการสุ่มนะเพียงแต่ว่าระบบการสุ่มเนี่ยในเกมนี้เราก็เห็นกันนะครับว่ามันมีอาการกระจุกตัวซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกดราม่าอย่างหนึ่งอยู่เหมือนกันนะก็คือรางวัลเนี่ยมันกระจุกตัวคือผมเองก็ไม่ชอบแต่ว่าผมไม่รู้ระบบนะว่าแบบไอ้เกมอื่นๆนะเพราะเป็นแบบนี้ไหมแต่เกมเนี้ยคือ คือประมาณว่าแบบคนดวงเฮงอ่ะคนมันจะได้ครับอ่าสมมติเปิดกระชากสามร้อยอย่างเงี้ยสมมติรอบโคลาโบอย่างเงี้ยมีอยู่เหมือนกันนะคนที่แบบได้ตัวโคลาโบครบสี่ตัวในการเปิดแค่สามร้อยมีอยู่เหมือนกันนะเกียร์ก็เหมือนกันครับอ่าอย่างคริสต์มาสที่ผ่านมาก็มีครับทะลักออกเจ็ดแปดดาวในครั้งเดียวอ่ะเปิดสองร้อย ruby ส่วนใหญ่จะต้องแบบเปิดแบบด้วย ruby นะมันจะออกแบบทะลักครับมีอยู่เหมือนกันคือเรียกได้ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงดวงดีถึงแบบออกกระจุกออกซ้ำๆนะไอคนได้ก็ได้รัวๆครับตัวก็ตัวซ้ำครับจนอยากจะแบบ trade ได้ไหมเออได้คว้าสี่ตัวอย่างเงี้ยแลกกันหน่อยไหมเออบางคนมีเมกูมินเยอะอยากได้คว้าอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันก็เป็นดราม่าอยู่เหมือนกันนะครับอ่าส่วนคนที่แบบไม่ได้อ่ะมันก็คือเกลือคือแบบเอ้ยทำยังไงมันก็เกลือนะคือจุดเนี้ยมันก็เป็นจุดที่แบบว่าอ่าผู้เล่นก็เซ็งเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรเดียวกับตู้กาชานะครับเออนะครับอ่ะส่วน ไอ ดี น้องแม็กคือน้องแม็กก็คงขิงไปทั่วเลยนะเขาก็ส่งมาให้ผมด้วยครับแบบผมก็ขอยืมรูปเขาบอกขอเอามาขิงหน่อยนะคือด้วยความที่ว่า น่าจะเป็น ไอ ดี เดียวในเกมผมเห็นมีอยู่คนเดียวครับก็คือเขาได้รางวัลที่หนึ่งถึงสามอ่ะจริงๆสี่ก็ด้วยนะใน ไอ ดี เดียวกันเลยนะครับซึ่งจริงๆมันไม่ผิดกติกานะซึ่งผมเนี่ยบอกไปแล้วนะว่าทุกคนมีโอกาสได้รางวัลที่หนึ่งถึงสามใน ไอ ดี เดียวกันอันนี้ก็ยังไม่ได้นะรุ้งก็ยังไม่ออกนะครับอ่าแล้วมีโอกาสนะได้รางวัลที่หนึ่ง สองถึงสามเนี่ยใน ไอ ดี เดียวกันแล้วมันดันเกิดขึ้นไงเพราะว่าอ่าคือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะคนที่ได้นะครับอ่าดาวเคราะห์สีรุ้งเนี่ยส่วนใหญ่จะออกรางวัลที่สามกันเยอะอ่าถ้าได้หนึ่งนะรางวัลที่สามครับถ้าออกสองเนี่ยก็รางวัลที่สองกับสามเป็นส่วนใหญ่ผมใช้คำนี้ว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับเขาจำกัดจำนวนผมไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะแต่คิดว่าไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะส่วนเรื่องของล็อกยูสเนี่ย เออก็แล้วแต่มุมมองนะคือผมบอกไปแล้วครับว่าทีมงาน ไอ ดี ทีมงานก็เกลือครับ ไอ ดี เสกเนี่ยอ่าที่เราเปิดกาชาอย่างเงี้ยเราก็เห็นกันแล้วครับว่าเวลามันเกลือมันก็เกลือนะเออมันไม่ใช่ว่าแบบเขาล็อกให้ได้นะครับคือล็อกจำนวนรางวัลเนี่ยล็อกได้ว่าแบบเฮ้ยจำนวนรางวัลทั้งหมดที่จะออกในกิจกรรมเนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไปล็อกลง ไอ ดี ไหนๆเนี่ยเขาจะเลือกใครอ่ะเอาจริงๆไปเลือกใครครับเขาไม่รู้ครับว่า ไอ ดี ของใครเป็นใครนะครับ ไอ ดี ของ TKrangers ก็ไม่รู้ครับแล้วเขารู้ไหมว่าผมมีกี่ ไอ ดี เนี่ยไม่รู้ครับทีมงานก็ไม่รู้ผู้พัฒนาก็ไม่รู้ฉะนั้นนะตรงเนี้ยมันมันล็อกไม่ได้นะเออนะครับถ้าล็อกก็คือล็อกจำนวนรางวัลแหละนะครับอันนี้โอเค อ่าไอ้ตรงเนี้ยผมเห็นหลายคนเขาโอเคตรงที่ว่าพอเขาได้ตั๋วกาชานะครับแล้วเขาไปเปิดตู้อ่าธาตุยอดนิยมอ่าอาจจะได้ตัวบราวน์สวินนะครับหรือว่าได้แซลลี่อย่างเงี้ยเขาก็โอเคกันนะเอออ่ะส่วนบางคนที่แบบว่าได้ตั๋ว กำตั๋วไว้ก่อน คือผมเห็นมีคนที่แบบดวงแบบโอ้โหอันนั้นคือแย่มากอันนั้นน่าเห็นใจคือออกแบบว่าสีเทาหมดเลยครับซึ่งสีเทาหมดเลยมันก็ยังมีรางวัลที่เก้าอยู่นะ อ่านะครับซึ่งบางทีตั๋วกาชาสิบใบอ่ะเดี๋ยวลุ้นกลางเดือนแล้วกันครับโคตรแสบโคตรมืดนะครับ โอ้ยนี่ออกสามตัวอันนี้เงี้ยอันเนี้ยผมก็ถือว่าผมพอใจอ่าอย่างเงี้ยก็ได้ตั๋วกาชามา สิบแปดใบนะครับแล้วก็ได้กบดำ สามตัวนะอ่ะแบบนี้แบบนี้ผมถือว่าเฮ้ยแบบนี้โอเค มาทุบกันต่อ ไอ ดี เก้านะครับ อ่าคือผมไม่ใส่ใจนะผมขอให้ออกลุงผมอยากได้ลุงเพราะผมรู้แล้วว่ามันไม่มีการล็อกนะครับเออถ้าเกิดล็อกนะให้ไปล็อก ขอแบบล็อก ไอ ดี หลัก TKrangers ไหมก็ไม่มีนะไม่มีนะครับแล้วก็บอกไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ของทีมงาน ไอ ดี ใครก็ตาม ไอ ดี TKrangers นะครับถ้าสมมติมันมีปัญหาแบบเฮ้ยเราไปโกงเกมหรืออะไรเงี้ยไม่มีใครช่วยนะไม่มีสิทธิอะไรเป็นพิเศษเพราะผมต้องบอกว่าเกมเนี้ยการที่แบบจะเข้าถึงผู้พัฒนาแบบเพื่อขอแก้หรือขออะไรต่างๆยากมากนะครับเพราะผมต้องบอกแบบนี้ว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขามีทีมเกาหลีนะครับเขามีทีมญี่ปุ่นทีมนึงเขาก็มีหลายคนนะครับฉะนั้นเนี่ยคือเขาไม่สามารถให้แบบคนคนนึงทำอะไรให้ได้นะครับมันต้องแบบเป็นภาพรวมนะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีสิทธิพิเศษอะไร <laughs> เรียกได้ว่าเกมเนี้ยเอาจริงนะ ก็เล่นเล่นเล่นแบบคือถ้าเกิดเล่นด้วยแบบ ฝีมือตามปกติอ่ะเราไม่ได้ไปทำนู่นนี่นั่นอ่ะผมว่ามันก็ไม่มีปัญหานะแต่คราวนี้มันก็มีกฎบางอย่างโอ้ก็ยังไม่ได้ครับ สี่สิบครั้ง เออไอไอจุดเนี้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ เฮ้ยล็อกหรือเปล่ามันมีคนที่เขาแบบว่าเล่นค้อนน้อยมากๆอ่ะแบบอาจจะมีสี่ค้อนมีสิบค้อนแล้วแบบว่าได้สี่รุ้งอย่างนี้นะอันนี้ก็อ่ะแล้วแต่มุมมองอันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันคือเอาเป็นว่าถ้ามันขอล็อกสุ่มได้อะผมก็คงขอล็อกให้แบบ TKrangers นะแล้วก็รางวัลคือจุดหนึ่งอะรายละเอียดอะเขาไม่แจ้งชัดเจนคือคนไม่รู้กิจกรรมแล้วก็เข้าใจว่าไอ้สี่รุ้งอะรางวัลที่หนึ่งสองสามอะคือบางคนเขาคิดว่าทุกคนจะต้องได้นะแล้วผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าแบบน่าเกลียดมากได้รางวัลที่สามรางวัลเดียวครับถ้าเขาขิงเนี่ยอันนี้โอเคนะเออเพราะว่ามันมีแบบนี้เยอะครับแบบไม่รู้เรื่องหรือรู้เรื่องแล้วนะแล้วก็มาขิงนะแต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้เรื่องจริงนะผมต้องใช้คำว่ากล้วยทอด คือคุณคือผู้โชคดีนะโอ้โหนี่ได้สามสิบใบว่ะ นี่แบบนี้ อ่าผมถือว่าโอเคนะครับที่เหลือเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งตอนเปิดตู้กาชานะเออนะครับหรือถ้าเกิดบอกว่าไม่มั่นใจก็แต่แต่ไอ้โค้ดตู้โค้ดแสงเนี่ยอ่าน่าจะมาประมาณศุกร์สิบสองนะเดี๋ยวรู้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวแจ้งทีนึงครับผมว่ามันน่าจะออกเยอะแหละอยู่ที่ว่ามันจะได้ตัวที่ต้องการเปล่าอ่ะเดี๋ยวถึงวันนั้นนะไปลุ้นกันอีกทีนึงนะเออตอนนี้คือแบบว่าให้เราสบายใจก่อนครับเหมือนกันครับคนที่ได้รางวัลรูบี้นะครับอ่ารางวัลที่สอง ห้าร้อยใช่ไหมรางวัลที่หนึ่ง สองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่ารางวัลที่สามเนี่ยเท่าที่ผมประเมินนะอ่ะเพื่อนๆใครที่แบบดูแบบกวาดทั่วจริงลองมาบอกกันนิดนึงผมดูภาพรวมรางวัลที่สามเนี่ย น่าจะประมาณสักสองร้อยรางวัลไหมหรือแบบเอาเต็มที่สุดๆเลยนะสักห้าร้อยรางวัลเพราะที่ผมดูเนี่ยมันมีร้อยกว่าคนคือผมจะพยายามดูว่ามันไม่ใช่รูปก๊อปปี้ซ้ำมาเราจะดูจำนวน ruby นะครับอย่างเงี้ยเขาแคปมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอดีเนี่ยมันมีกี่ ruby อ่าเป็นของคนคนเดียวกันไหมคือผมมากระจายดูอ่ะมันก็ อ่าน่าจะสัก สองสามร้อยไหมอ่ะสมมติเอาเต็มที่เลยสักห้าร้อยรวมต่างชาติที่เราไม่เห็นด้วยนะครับเมื่อมาเทียบกับจำนวน ไอ ดี ที่มีคอนทุบอ่ะสัก ห้าหมื่น ไอ ดี อย่างนี้นะอ่าเพราะว่า ไอ ดี ที่ Activate เล่นเนี่ยมันโอ้ยมีเกือบแสนครับส่วน ไอ ดี ที่มีคอนเนี่ยผมตีไป ห้าหมื่น แล้วกันก็ถือว่าแบบคุณก็จะเป็นสักหนึ่งในร้อยแล้วนะที่ได้รางวัลที่สามวันนี้คือรางวัลที่สามนะเออยังจะมาบอกว่า เกลือนะครับ เออไม่จริงนะ อ่าอย่างนี้โอเคนะครับ อ่าโอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สี่สิบเอ็ดใบสำหรับตัวกระชานะอ่านะครับส่วนกบก็ตึงๆครับนี่แบบนี้ อ่าอาจจะแบบเก็บไปเปิดโคโรโบก็ได้เดี๋ยวถึงวันนั้นเนี่ยไอสิ่งที่ด่าไปแล้วเนี่ยจะมาขอโทษย้อนหลังไว้ได้นะคือผมไม่ค่อยอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบเหมือนประมาณว่าทำผิดแล้วว่าไปขอโทษที่หลังซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่ทันนะเออเราต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยเขาก็แจกเยอะนะอ่าถือว่าเกมแจกเยอะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยไอสิ่งที่เขาแจกมาว่าจะเป็นรูบี้หรือตัวกระชากเนี่ยมันคือเปิดได้หรือเปล่าเออแค่นั้นเองครับ มาทุบกันต่อ ไอ ดี สิบนะครับโอ้ ไอ ดี นี้ผมยกมือขึ้นท่วมหัวแล้วนะขอให้ล็อกมาที่ ไอ ดี นี้บ้างเถอะนะเออนะครับ ไอ ดี นี้เกลือค่อนข้างจะ นานครับเกลือค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะกบก็แจกเท่ากันครับก็เน้นย้ำไปแล้วนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาแจกเขาก็แยกเวลาเขาว่าแจกคือแจกอ่าเพราะเขาให้รู้เลยครับว่าแจกคือมันแจกยกเซิร์ฟอ่านะครับ login เข้าเกมอ่า ไอ ดี activate login เข้าเกมเนี่ยคือมันมีจำนวนเยอะกว่าคนเอาค้อนมาทุบอยู่แล้วนะครับคือค้อนมาทุบเนี่ยผมว่าภาพรวมอ่ะเปอร์เซ็นต์มันมันน้อยผมว่ามันน่าจะ อ่าน่าจะเหนือกว่าจำนวน เอ็น เอฟ ที อยู่ประมาณหนึ่งอันนี้คือรางวัลรวมหนึ่ง สอง สามนะเน้นแค่ว่าหนึ่ง สอง สามนะว่าอาจจะรวมกันแล้วเนี่ย เอาสักไม่เกินพันอาจจะไม่ถึงด้วยนะผมว่าน่าจะสักห้าร้อยนะซึ่งก็ถือว่าเยอะมากครับที่ตัวเกมเขาแจกอ่าเพราะว่าอ่าด้วยความที่ว่า อ่าคริสต์มาสนะครับปีใหม่นะครับแล้วก็เข้าสู่สิบปีเกม Ranger ครับเน้นย้ำนะว่าเกมไม่ได้ปิดอ่าถ้าจะปิดนะไปทีละปีครับซีซั่นสิบนี่พัฒนาสุดสุดสุดทางแล้วนะสุดทางในที่นี้คือเขาพัฒนาไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นอ่าการเพิ่มอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอ่าก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าเราจะได้เห็นได้เจออะไรกันบ้างคือคือจุดหนึ่งนะ ผมผมผมเห็นใจคนที่อ่ะสมมติกิจกรรมเนี้ยเอาบางคนจะบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์เล่นมาทั้งเดือนหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับคือผมว่าคนเล่นเกม Ranger เนี่ยภารกิจรายวันเนี่ยผมว่าเขาทำเป็นปกติอยู่แล้วคือผมเคยทำคลิปหลักสูตรนะครับแบบคนที่อ่าอยากทำภารกิจรายวันให้จบแบบที่รีบเล่นเนี่ยเนี่ยภารกิจเจ็ดวันตอนนั้นตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยมีด่านวิ่งด้วยผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะสี่นาทีนิดๆนะครับ เผลอๆจะมีสองนาทีด้วยมั้งคือมันแป๊บเดียวเองนะอันน่าจะประมาณสี่นาทีครึ่งอันตีไปห้านาทีผมจำได้ว่าสี่นาทีครึ่งจบนะแปดภารกิจเก้าภารกิจในตอนนั้นอ่าจบแป๊บเดียวนะครับวันหนึ่งใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีบางคนบอกว่าเฮ้ย ที เค มี ไอ ดี เยอะเล่นยังไงครับนี่ครับหลักสูตรถ้ามีเวลานะอ่าแล้วมีหลาย ไอ ดี ครับก็เปิดหลายเครื่องเปิด iPad เปิดมือถือเอามากางครับจิ้มๆนะวันหนึ่งผมใช้เวลาน้อยมากยกเว้นว่า ไอ ดี ที่ต้องการฟาร์มหรือต้องการทำอะไรไปทำคลิปเนี้ยอันนี้จะใช้เวลาเยอะแต่ว่าทำภารกิจรายวันน้อยครับแถมบางวันคือแบบว่าอย่างกิจกรรมไปถึงแล้วก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับอย่างกิจกรรมแจกเนี่ยเราก็จะคำนวณดูว่าเฮ้ยมันพลาดได้กี่วันผมก็เล่นตามนั้นนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับเออผมผมเห็นใจคนที่เกลือมากกว่านะครับยิ่งแบบ เติมนะครับอ่ายิ่งเติมนะตอนนี้ผมขอเห็นใจเบลฟอร์ดก่อน <laughs> ได้ข่าวมานะครับว่าอ่าเปิดกาชานะครับ อ่ะอันนี้ก็ยังโอเคคืออย่างเงี้ยผมเห็นใจคนที่แบบว่าอาจจะเล่นจนห้าสิบเก้าครั้งสูงสุดใช่ไหมน่าจะห้าสิบเก้าครั้งใช่ไหมแล้วไปได้สีเทาหมดเลยอ่ะโอเคอันเนี้ยน่าเห็นใจว่าแบบเฮ้ยเกลือหนักมากจริงอย่างเงี้ยผมเปิดเกือบทุกไอเดียนะยังยังอย่างน้อยก็ยังมีติดติ่งนะครับสีน้ำเงินมาอ่ะมันก็ได้ลุ้นตกกระชาสิบใบนะครับหรือว่ากบนะครับ อ่าเดี๋ยวมาทุบนะครับอันอย่างเบลฟอนเงี้ย คือสิ่งเนี้ยเราขอตัวเกมเยอะมาก creator ตอนที่ทำ Creator Camp นะครับก็มีน้องหลายคนบอกว่าอ่าอยากจะให้แบบสิทธิ์คนที่เขาเติมอ่ะเขารักเกมจริงครับเขาเติมเขาสุดซอยตลอดเงี้ยทำไมไม่มีอะไรที่แบบรองรับเขาบ้างเออช่วยเขาหน่อยครับคือไอ้ สามพัน ruby เนี่ยโอเคเกียร์หกดาวใส่ได้ครับจริงๆก็ไม่อยากให้ใส่แหละนะแต่ไอ้ ห้าพัน เนี่ยผมว่าไม่ควรครับยิ่งรอบเนี้ย มันปีใหม่อ่ะเอาจริงๆนะก็ด่าได้ครับอันนี้ผมแนะนำว่าด่าเลยครับเพราะว่าขอแล้วเขาก็ไม่ยอมทำสักทีหนึ่งนะ คือปีใหม่อ่ะเกียร์มันไม่มีหกดาวเว้ยเราก็บอกว่าเกมไม่น่าจะทะลึ่งนะก็ดันทะลึ่งครับคือโอกาสดีขนาดนี้แล้วอ่ะที่จะแบบว่าซื้อใจผู้เล่นนะเขาก็ไม่ยอมซื้อใจครับคืออย่างที่บอกว่าบางจุดน่ะเขาก็ อาจจะแบบว่ามี แนวคิดที่คิดไม่เหมือนเราบ้างนะครับหรือไงก็ไม่รู้นะครับหรือประชุมแล้วมันไม่ผ่านติดเรื่องอะไรก็ตามนะอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือผมมองว่าไอ้ ระดับ ห้าพัน ruby เนี่ยเอาหกดาวออกผมว่าไม่น่าเกลียดนะเพราะว่า ruby โคตรแพงเอาตรง นะครับอ่านะครับคือแบบเนี้ยเราน่าเห็นใจกลุ่มคนเหล่านั้นนะว่าคือเบลฟอร์ดนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เจ็ดพัน ruby นะไปได้ อ่าเกียร์เลือกชิ้นเดียวนะครับซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นสองชิ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะไอตอนสองชิ้นสามชิ้นเนี่ยมันเป็นการสุ่มเหมือนผู้พัฒนาเขาก็ยังกักกักอยู่ว่าถ้าเป็นเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาใน เจ็ดพัน ใช่ไหมเป็นเลือกสองชิ้นเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยกลับมาเป็นสุ่มได้ไหมล่ะอ่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีการสื่อสารกันนะระหว่างผู้เล่นครับเราก็ทำได้แค่ขอเข้าไปนะเขาก็ไม่กล้าจัดการสักทีหนึ่งนะเออจุดตรงนี้นะครับว่าแบบเฮ้ย อ่า ห้าพัน ruby เอาหกดาวออกไปสักทีนึงเถอะหรือ เจ็ดพัน ruby เปลี่ยนเป็นเลือกสองชิ้นได้ไหมอ่าหรือแจกเป็นสามไปเลยแล้วสุ่มอ่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะอ่าเพราะว่าบางคนเขาอาจจะต้องการเลือกมากกว่าเกมเขาก็เลยลดจำนวนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการสุ่มหลายชิ้นนะนะครับเดี๋ยวนี้คือเป็นเลือกหนึ่งชิ้นนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปอันเนี้ยผมว่าน่าเห็นใจอ่าสำหรับกลุ่มคนที่ ให้ใจกับเกมอ่ะแต่เกมแบบก็ไม่ให้ใจคืนตรงนั้นผมมองตรงนี้นะที่ขับเขาเติมกันเยอะๆนะอันนี้ผมว่าเห็นใจนะครับ มาทุบกันต่อ ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี ลึกลับอ่า ไอ ดี ขโมยแฟนมาเล่นทุบไปแล้วนะครับก็อ่าได้กบ ultra มาสองตัวนะครับก็ดีนะเอาไปตีบวกอาควานะครับแล้วก็ได้ตกกระชาเพียบเลยซึ่งเดี๋ยวจะไปถล่มเปิดนะครับในส่วนของตู้ข้อแสงคือจะเน้นคือข้อแสงคือดีปั้นใหม่เนี่ยกบม่วงมันเริ่มทยอยมาแล้วอ่านะครับเดี๋ยวได้ตัวเจ๋งๆนะเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าส่วนคอมเมนต์ที่แบบว่า เหมือนเป็นกิจกรรมคัดคนออกอ่าเหมือนแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวกับเกมแล้วอันนี้แล้วแต่นะผมไม่ว่าเลยครับคือคุณอาจจะแบบว่าไปมีชีวิตที่ดีก็ได้นะกับการที่ไม่เล่นเกม Ranger นะอันนี้ผมไม่ห้ามเลยนะถ้ามองว่าแบบไอ้กิจกรรมแจกของฟรีขนาดเนี้ยแล้วคุณยังมองว่าเป็นการคัดคนออกนะครับคือถ้าแบบเฮ้ยเกลือได้สีเทาล้วนอย่างเงี้ย อันนี้โอเคน่าเห็นใจผมเห็นใจนะครับอ่าเพราะว่าน้อยคนอย่างผมเนี่ยทุก ไอ ดี ไม่มีนะอ่ะเดี๋ยวดูกันจะมีไหม ขอลุ้งเถอะนะ สักดอกหนึ่งปึ๊บ เอายังไม่มายังไม่มา มาไหม ไม่มาอยู่ดีนะอ่ะแต่ว่าสุดท้ายนะก็ยังไม่มี ไอ ดี ไหนนะของผมเนี่ยที่เป็นสีเทาล้วนคืออย่างน้อยนะก็มีลุ้นครับตัวกระชากสิบใบอ่ากบอัลต้าหนึ่งตัวนะครับมีเหมือนกันนะออกเทาล้วนครับอันนี้โอเคน่าเห็นใจถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้นครับแล้วมองว่าเกลือหนักมากในเกมอันนี้ผมโอเคอ่าหรือคนที่แบบเฮ้ยเติมเยอะแล้วแบบไม่ได้จริงอันนี้ผมก็เห็นใจถ้าแบบคุณจะพักและกับเกมนี้ให้ใจเยอะให้ตังค์เยอะแล้วแบบไม่ไหวอันนี้ผมไม่ว่านะแล้วก็เห็นใจแบบเห็นใจจริงๆครับแต่ถ้าเกิดแบบไอ้กิจกรรมพวกนี้มันฟรีไงแล้วอย่างที่บอกครับกิจกรรมเราเก็บภารกิจรายวันกันอยู่แล้วนะคนเล่นปกตินะแล้ววันหนึ่งทำภารกิจอย่างที่บอกห้านาทีนะวันนี้อ่ะสิบห้าใบ ก็โอเคก็โอเคนะครับ อ่านี่คือไม่ค่อยสนใจไอ้พวกรางวัลพวกนี้มันหาไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ อันนี้โอเคไหมเอ้ยน่าจะโอเคนะอากบอัลต้าสองตัวนะครับ อ้าวไม่มีรางวัลที่สี่แล้วว่ะ โอ้แย่ว่ะอ่ะดูนะ อ๋อสองร้อยสี่สิบแปดอ๋อ ไอ ดี ลึกลับอ่ะ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ลึกลับนะครับ คือดวงดีครับ มันก็พูดได้นะผมก็ไม่กล้าพูดเยอะครับเพราะว่าเวลาดวงดีเนี่ยเราก็เห็นใจคนที่เขาไม่ได้นะครับ โอเคอันเนี้ยเตรียมไว้นะรอบโคโรโบครับอ่ะส่วนกบม่วงครับสิบสามตัวอ่ะค่อยๆเก็บกันไปนะอ่ะเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้ครับแต่ละคนที่แบบว่า เกลือในกิจกรรมนี้ก็คือออกลูกเทาอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ตั๋วกาชาสิบใบก็ไม่ได้หรือบางคนรางวัลสูงสุดมีนะคนที่เขาบอกว่ารางวัลสูงสุดเนี่ยเขาไปได้รางวัลที่หก คืออันนี้เห็นใจเพราะว่าเกลือจริง อ่านะครับส่วนคนที่อ่าได้รางวัลที่สามนะครับ มึงโชคดีแล้วพูดได้แค่นี้ครับมึงโชคดีแล้วครับคนเขาได้กันไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ได้กันทุกคนครับเพราะว่ากิจกรรมคือลอตเตอรี่ครับกบที่ตกเกมแจกนะครับอ่าผู้พัฒนาเขายังตั้งกบเก้าดาวสีแดงนะก็คือ Super Master นะครับยังถือว่าเป็นของ rare ในเกมอยู่นะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยแผนการพัฒนาจะยังไม่มี Ranger เก้าดาว Ultra แล้วก็เก้าดาว Hyper ยังไปไม่ถึงนะครับถ้าจะเริ่มทำคิดว่าอาจจะเป็นปลายปีอ่ะส่วนคนที่ขอเข้ามาอ่ะผมเห็นล่าสุดนะครับเรื่องของโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะคือผมบอกไปแล้วนะครับว่าเขามีแผนที่จะทำแต่มันยังไม่ถึงเวลาเขาคงมีเวลามีรอบของเขานะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาจะพัฒนาอื่นๆเนี่ยมันยังมีอีกหลายจุดเลยนะครับที่ ยังไม่ได้ทำยังทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็เนี่ยนะมกราก็ยังไม่โผล่มาครับเดือนหน้าโคโรโบก็คงไม่ไปลงโคโรโบครับก็อาจจะแบบถ้าสมมติมีนะก็จะเล็กๆน้อยๆหรือไม่ก็ผลักไปเป็นซีซั่นสิบไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่าคือส่วนหนึ่งก็ อาจจะต้องรอแหละนะอ่านะครับในส่วนของโปรไฟล์เราเข้าไปกดดูแล้วครับมันมีโปรไฟล์ collabo โปรไฟล์ส่วนตัวคือเขารองรับมาเพื่อให้มันมีซึ่งผมอธิบายไปแล้วว่าตอนนี้เกมเขาต้องการแยกระบบไลน์กับระบบเกมออกจากกันนะไม่ใช่ว่าตั้งชื่อสมมุติอยากตั้งชื่อหำเล็กหำใหญ่แล้วว่าในไลน์มันก็ไปขึ้นเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้นะเขาก็เลยต้องการแยกออกมาครับส่วนรูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการแยกออกมาให้มันเป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับก็ที่เหลือก็ต้องรอดูนะการพัฒนาอย่างที่บอกครับอ่าทุกอย่างมันอาจจะช้า แต่ช้าก็เข้าใจครับเกมนี้นะครับหลายส่วนนะคือปัญหามันเยอะนะครับแล้วก็สะสมแล้วก็เอาของใหม่เข้ามาทับถมนะอ่ะฉะนั้นก็เอาเป็นประมาณนี้อ่ะใครไม่ไหวจริงผมก็ไม่ห้ามนะเพราะว่าอย่างนี้บอกครับบางทีคุณอาจจะถือว่าหลุดพ้นกับเกมนี้ก็ได้แต่กับผมนะผมถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเป็นของฟรีนะครับแล้วก็ ไอ ดี ที่เล่นเนี่ยมันผมไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะก็มีแค่ ไอ ดี หลักนะอ่ะส่วนเพื่อนๆก็โอเคนะเอาตามที่เราสบายใจแล้วกันอ่าสบายใจอยู่จุดไหนก็ไปอยู่ที่จุดนั้นครับมันมีทางเลือกให้เราเล่นนะส่วนใครไม่ไหวก็ โบกมือ bye bye ครับเดี๋ยววันนึงเจอ collabo เจ๋งๆนะไอตั๋วกาชาที่ได้นะจากรางวัลที่เก้าใช่ไหม เดี๋ยวก็ค่อยกลับมาสุ่มก็ได้เออแล้วสุ่มได้ก็ค่อยเล่นต่ออ่ะสุ่มไม่ได้ก็ bye bye ยังไงก็ได้นะอ่ะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมันมีอะไรให้ให้ทำอีกเยอะนะครับอ่ะก็เอาใจช่วยครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเอาแค่ทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ เอ็น เค Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยได้ทันทีเติมไวได้ทันทีเลยนะเจ้านี้ครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับแต่มีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะครับซึ่งแพ็คก็เพียบเลยนะอ่าอยากได้แพ็คไหนยังไม่ได้จัดก็รีบไปจัดได้เลยครับโซลูบี้ของเดือนนี้กับเดือนหน้านะอ่าก็เอา ruby ไปเปิดเกียร์กันนะครับเพราะว่าตัวก็ใช้เยอะอย่างเงี้ยไอดีรับโอ้โหตัวสองร้อย สามร้อยครับก็แอบคาดหวังอยู่กันนะแต่อย่างที่บอกเกมเนี้ย อ่ามันไม่ได้หมายความว่ามีตั๋วกาชาเยอะแล้วเราต้องเปิดได้อ่าเราเห็นแล้วนะตั๋วห้าใบสิบใบเปิดได้ครับไอ้ดาวตกเลี้ยเหมือนกันนะมีไม่กี่คอแล้วได้นะมันก็เลยกลายเป็นดราม่าไงตรงจุดนี้ครับอ่ะก็ไปเติมกันได้ครับมีรับเติมเกมมืออื่นด้วยครับใครเติมแล้วก็ฝากบุญหนึ่งที่เพจให้หน่อยอ่ะกดติดใจกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับที่ร้าน เอ็น เค Shop อ่าอ่าอ่ารูปที่ร้านนะน้องหมูสีชมพูอ่าใส่หูฟังเล่นเกมครับไปกดติดตามกดบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับอ่ะสนใจใครสนใจเข้ากลุ่มนะซื้อขายดีเกม Ranger ไปเหลืองไปแดงครับก็แปะลิงก์เอาไว้ให้อีกลิงก์นะอ่ะเดี๋ยวแปะสองลิงก์นะเติมเกมไปที่ร้าน เอ็น เค Shop ครับเข้ากลุ่มซื้อขายดีเกม Ranger เข้าอีกลิงก์นะเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับโอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสรุปนะมาบอกกันนิดนึงครับว่าบางคนอาจจะทำสถิติอ่ารางวัลที่สามมีสักกี่รางวัลรางวัลที่สองได้กันภาพรวมสักกี่รางวัลรางวัลที่หนึ่งได้สักกี่รางวัลมาคอมเมนต์บอกสักนิดนึงนะอ่ะส่วนใครได้รางวัลอะไรบ้างก็มาบอกกันได้นะอ่ะส่วนดราม่าก็ตามสบายครับเราไม่ได้ห้ามเพราะอย่างที่บอกแล้วว่ามันไม่สามารถเอาใจได้ทุกคนนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ